สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Asian Market นะคะ แล้วเราก็จะไปซูเปอร์มาร์เก็ตของที่นี่ของที่ฟินนะคะ จะไปดูอาการโควิดว่ามีกับข้าวอะไรเหลือ จ้ะเราก็จะขับไปนะคะ ตรงนี้เป็นอะไร
ตรงนี้ไม่แน่ใจก็เป็น สถานีดับเพลิงนะขวามือเห็นเขาเขียนไว้ แล้วก็ข้างหน้านี่ก็สถานีตำรวจเนี่ย
อืมเหรอ
ตึกเหลืองๆเนี่ยก็คือ
นี่
เวลามีอะไรก็ต้องมาแจ้งความที่นี่แหละ แล้วก็ทำพาสปอร์ต ของคนฟินทำที่นี่ แต่ว่าของคนต่างชาติต้องไปอีกที่หนึ่ง
จ้ะ
คนต่างชาติที่ว่าจะต้องขอพาสปอร์ตขอวีซ่าถาวรอะไรต้องไปอีกที่หนึ่ง
จ้ะ อาจจะต้องไปทำที่
ที่ไรเซียวก็คือเมืองติดๆกัน
จ้ะใกล้ๆกันนะ วันนี้ครึมๆนะคะท้องฟ้า
เดี๋ยวเราก็ต้องข้ามแม่น้ำฝั่งแม่น้ำกลับไปฝั่งนู้น
จ้ะ
รถตำรวจอยู่ข้างหน้านู้นแยกไฟแดง
นู่น
รถตำรวจก็จะวิ่ง
รถต้อง นี่นะคะ นู่นก็จะเป็นธงของแบบว่าเมืองนี้นะคะ ของตูรกู เขาจะปักไว้ แล้วถ้าเผื่อเป็นวันอะไรสำคัญ เขาก็จะครึ่งหนึ่งเขาจะทำเป็นธงฟินใช่ไหมคะ
จ้ะก็คือเป็นธงชาติของเรานั่นแหละ
คือแบบว่า ใช่
ธงชาติคู่กับธงนี่อ่ะ
ธงชาติคู่กับธงเมืองใช่ใช่
ธงเมืองจ้ะ
ตรงนี้ก็จะเป็นร้านอาหาร ตรงนี้เป็นร้านชูชิเมื่อก่อนเราชอบมากินนะ เป็นร้านกับข้าว ขึ้นเนินไปก็จะเป็นโรงเรียน แต่ว่าตรงนี้ไม่เห็นนะ คือถ้าเผื่อใกล้ๆเมืองส่วนใหญ่จะเป็นคอนโดใช่ไหมคะ
ใช่มีคอนโดแล้วก็จะมีบ้านเดี่ยวก็มี
อืม
ซ้ายมือก็จะเป็นสุสานเนาะ สุสาน เนี่ยเป็นสุสานที่ใหญ่ที่สุดในเมืองเลย
ใช่ ถนนจะโล่งๆนิดนึง
เขาก็จำกัดความเร็ว70
นู่นป้าย
แล้วก็ มีป้ายจำกัดความเร็วตามระยะทางแล้วแต่
แล้วเขาก็จะมีกล้องด้วยใช่ไหมคะ
มีกล้องจำกัดความเร็วด้วยเขาก็ถ้าใคร ขับ ขับเกินอ่ะ เขาก็จะถ่ายรูปมันมีกล้องอัตโนมัติก็เหมือนที่เมืองไทยก็มีนะ
ใช่
แล้วก็จะส่งบิลมาเรียกเก็บ อันนี้ป้ายรถเมล์ มันก็จะมีสีฟ้ากับสีเหลืองเนาะ ก็หมายความว่าสีเหลืองก็คือรถแล่นในเมืองถ้าเป็นสีฟ้าก็คือเหมือนรถบัสที่วิ่ง วิ่งระหว่างเมืองเพราะนั้นป้ายเมื่อกี้ก็คือจอดทั้งรถบัสที่วิ่งวิ่งอยู่ในเมืองกับรถบัสที่ถ้าเราจะไปเมืองอื่นเนี้ยเขาก็จอด
เออก็คือทั้งสองเลยนะคะ ตอนนี้ก็จะถึงแล้วนะคะ แล้วก็จะเป็นเขตอีกเมืองหนึ่งด้วย เมืองอยู่ติดๆกันนะ
ก็เหมือนคล้ายๆประมาณจังหวัดนนท์กับกรุงเทพอะแหละ
จ้ะอันเนี้ย จะถึงแล้ว
ร้านค้า
เดี๋ยวเอาเลยป้าย นี่ไง นี่ป้ายอีกเมืองหนึ่งนะคะ
ชื่อเมือง
การิน่า นี่ ตอนนี้ก็เขตแล้ว นี่ก็คือพริสมานะคะ จะเป็น ร้านที่เราจะเข้า
ร้านกับข้าวอ๋อ
ร้านกับข้าว มันก็
คนเยอะกันที่เนี่ย
อ้าว สรุปคนเยอะนี่ มันก็เพิ่งปรับปรุงใหม่นะคะ ปีที่แล้วหรืออะไร มันก็ไม่
คนเยอะเราก็ต้องเข้าไปแหละเพราะเราต้องไปซื้อเนยหมด
ใช่ เพราะมันจำเป็น ปกติเราก็จะไม่ออกนะคะ วันธรรมดา
เดี๋ยวเราก็จะรีบเข้าไปรีบออก
จ้ะ
รีบเข้ารีบออก
โอเค เดี๋ยวไปเจอกันข้างในนะคะ
เดี๋ยวเราหาที่จอดรถก่อน
ว่าจะเป็นแบบไหน
อ่ะอันนี้กินกล้วยฟรีอยู่เนาะ
เขาจะให้กล้วยนะคะ
กล้วยฟรีใส่ตะกร้าอยู่
ใช่ แล้วก็เด็กเล็กๆด้วย
นี่ราคาแอปเปิลเนาะ
แอปเปิลเยอะนะคะ
อืม
ผลไม้
ส้ม
นี่เป็นกล้วย ตะกร้ากล้วย เขาบอกว่าเอาไปได้นะ เขาบอกว่ากินในร้านได้เลย เขาเขียนเลยฟรี
อืม
ก็คือหยิบได้เนาะ
อืมเวลาเด็กเขาชอบก็หิว มาดูไส้กรอก
แล้วแม่ก็ เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวเราจะมาดูหมู
รอ โอ้ย อันนี้น่ากิน mini ribs
จะเอาไหมล่ะ
เอาได้ไหม
เอาได้ได้
มา
ใส่
ใส่ของเรา นะคะ
แล้วเดี๋ยววันนี้เราต้องซื้อสำเร็จรูปไปหนึ่งอย่าง
วันนี้เรากินอะไรกัน
คนไก่ข้าวเหนียวไก่ทอด
อ๋อ ข้าวเหนียว
ดูสิกับข้าวหมดเลย
นี่เขาบอกว่าอาจจะไม่มีเนาะแบบว่าไม่มีของมาเติมเพราะว่า จะเปลี่ยนเป็นหน้าร้อนหรืออะไรไม่รู้
อืม
ค่ะนี่หน่อย เป็นคุกกี้แต่ว่าเป็นมูมิน
น่ารักนะเนี่ย
เป็นกล้วยแล้วก็จะเป็นรสสตรอเบอรี่ แพ็กเกจน่ารักมากซื้อไปฝากที่ไทยได้เลยนะคะ
อืมเนี่ย
นี่ก็เป็น Kinder Card น่าจะมาจากเยอรมันนะ Kinder
อืม
Kinder ที่ไทยก็เริ่มมีแล้วเนาะ
อืมนี่อาหารสำเร็จรูปเดี๋ยวต้องซื้อไปใส่เผื่อไว้ในตู้เย็นมีอะไรบ้างเนี่ย
อุ๊ยอันนี้ทำไมมันน่ากินเนาะ เหมือนของจริงแบบ
ไก่กับข้าวเหรอ
ใช่แต่เป็นไก่เลมอน
อืม
คงอร่อย นี่แม่ จะอร่อยไหม หน้าตา
เราต้องซื้อไปสักอันสองอันเอาเลย
ใช่เดี๋ยว อ๋อไอ้นี่ก็น่ากินแต่แพงเพราะว่ามันจะไม่เป็นเนื้อเนาะ
มันเป็นของ มังสวิรัติเหรอ
ใช่
อืม
แพงไปเปล่า
เบอร์รี่ก็มี
น่ากินมากทุกอย่าง
อืม
เลือกไม่ถูกแล้ว ว่าจะเอาอะไร
ค่ะอืม
นี่คือซุปปลา
เอ
เฮ้ยหรือว่าจะเอาอันนี้ หรือว่าอันนี้
อันนี้ซุปปลาเหมือนกัน
เออเอาอันไหนดีอ่ะ อันนี้ดีกว่ามั้ง เอาไว้พรุ่งนี้ใช่ไหม
จ้ะ
อันนี้ก็อร่อย
ซุปปลาซุปเนื้อซุปไก่
เคยกินแล้วซุปไก่กับซุปเนื้ออร่อย
อืม
ชอบกินซุปเนาะ พิซซ่าคิดพิซซ่าคิดคือเขามีทุกอย่างเสร็จแล้วก็ให้ทำเอง
พิซซ่า อ๋อ
แล้วก็ครัวซานอันนี้ที่อเมริกาก็มีคือมันจะเป็นแป้งแล้วก็ให้เราทำเองนะ
อืม
โอเค พิซซ่าตรงนี้ก็น่ากินเนาะ อยากไปซื้อ
จ้ะ อืม ชีสทั้งหมดวันนี้เราจะมาเอาชีสนี่น่ะเอ๊ะเราจะมาเอามาการีน
เนย อ๋อไม่คือไหนคือตรงนี้
อืม เยอะมาก
ใช่รูปแบบที่นี่เขาชอบกินมากเลยใช่ไหมใส่สลัดใส่ทุกอย่าง บนพิซซ่าบนขนมปังบนนู่นบนนี่ นี่ก็อร่อยนี่
ตกลงเรามาเราจะต้องไปเอาตรงนู้นเรามั้งไม่ได้อยู่ตรงแผนกนี้ลูก
จ้าแม่ก็ไปเมื่อกี้ก็คือแบตหมดนะคะเวลาไปร้านค้าตอนนี้ก็ถึงบ้านแล้วนะคะจะโชว์ว่ามีซื้ออะไรมาบ้างก็จะเป็น
ที่ซื้อ
ขนมมูมินนะคะจะเป็นรสกล้วย ก็น่าเอามารีวิวใช่ไหม
ก็ขนมน่ารัก
ใช่น่ารักมากเดี๋ยวจะมารีวิว
อันนี้ไส้ตรงกลางอ่ะนี่มันเป็นกรอบๆแล้วนี่มีไส้ตรงกลางมันเหมือนโรยแบบ
ใช่
ใส่ลุงอ่ะเนาะ
เป็นยี่ห้อของที่นี่ด้วย
เดี๋ยวตอนเปิดกินเราก็จะมารีวิวน่ารักค่ะ
จ้ะเดี๋ยวรีวิว แล้วก็จะเป็นอาหารสำเร็จ เป็นมันบด
อันนี้เป็นอะไรมันบดกับ หมูบด
จ้ะ
หมูบดแล้วเขาก็มีครีมซอส
ก็แค่เอาไปเวฟเนอะ3 นาที
แค่ไมโครเวฟเขาก็จะมีให้เนี่ยว่า มัน เห็นไหมนี่เขาจะบอกว่าใส่ไมโคร3 นาที
ก็คือไปว่าเวฟ3 นาทีเนาะ
จ้ะ
แล้วก็จะเป็นซุปปลาเหมือนกันเวฟเหมือนกันนี่
สำเร็จรูปเนาะ
3-4 นาทีนี่ ทำง่ายมาก
อันนี้ก็จะเป็น
นี่เป็นหมูใช่ไหมเป็น mini rib ก็คือ
ซี่โครงหมู
อันนี้ราคา
กระดูกอ่อนนะซี่โครงกระดูกอ่อน
5 ยูโร เกือบ1 โลเนาะ
อันนี้ก็ใส่ ง่ายๆใส่เข้าเตาอบ
ใช่เตาอบมันจะเขาจะบอกให้นะ
ก็จะมี
โอเค ก็จะมีนมเต้าหู้ใช่ไหม
เต้าหู้
ยี่ห้อนี้ แล้วก็จะเป็น อันนี้เป็น เนย หมุน เป็นเนยแล้วก็เป็นเนยเหมือนกันแต่ว่ารสชาติมันจะต่างกันนิดนึงนะก็เลยเอามาสองอย่าง ก็เอาใส่ตู้เย็นได้เลยเนาะ
ใส่ตู้เย็นไปก่อน
แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นโยเกิร์ตทำจากน้ำเต้าหู้ใช่ไหม
ใช่
ก็คือจะเป็นของเจ โอเคแล้วก็ ตุ๊กตุ๊กตุ๊ก แล้วก็จะเป็น อันนี้เป็นครีมแบบว่าซอสใส่อาหารใส่พาสต้าใส่ คลุกกับเนื้ออะไรก็ได้แล้วมันก็จะอร่อย จะซื้อแบบนี้มาหลายแบบมากนะคะวันนี้ อันนี้ก็สำหรับใส่เนื้อเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นโยเกิร์ตทั้งหลายแบบนี้เนาะ อันนี้ก็ใส่กับข้าวเหมือนกัน
นี่ตู้เหลืองละลาย
แต่ว่าอันนี้จะเป็นรส herbs ก็คือเป็น อะไรอ่ะอันนี้
อันนี้
เขาจะเหมือนปรุงให้นิดนึง
เป็น ก็เป็น ปรุงแบบ เครื่องปรุงอ่ะ
นี่ก็เป็นไอติมซึ่งจะละลายแล้ว อันนี้ใส่กับขนมเป็นวานิลา แล้วก็ซื้อเป็นนมอัลมอนด์มาขวดเล็กมาชิม ที่มาสหน้า อาจจะรีวิว แล้วก็มีแตงกวาแครอทแค่นี้นะคะ
ไม่ดูกันเท่าไหร่
วันนี้ราคา 31 ยูโรนะคะ
อืม
ทั้งหมดนี่
ก็ประมาณ1,000 บาทเนาะ
จ้ะก็ถือว่าโอเคนะ
1,000 บาท
หลายอย่าง
อืม
มีอย่างละยู มีเนื้อ 5 ยูโรแค่นั้นเอง นี่
ทั้งหมดก็เงินไทยเท่าไหร่ก็เอา35ไปคูณเนาะก็จะรู้ว่าเป็นเงินไทย
จ้ะ ก็
โอเคเดี๋ยวยังไงขอตัวไปทำกับข้าวก่อนเนาะวันนี้
แค่นั้นเองนะคะ จ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ